Patch Nerf เอ้ย Patch Note 5.03 ออกมาแล้วนะครับ Chamber โดน nerf หนัก Valorant อัปเดต Game Engine เปลี่ยนเอฟเฟกต์การเลือก agent แบบใหม่ รวมถึงเพิ่มระบบ emote ใหม่ของ agent รายละเอียดจะเป็นอย่างไรกันบ้างมารับชมไปพร้อมกันได้เลยนะครับ เติม VR Point ที่ร้าน RichMan Shop เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน ราคาถูก เติมไว ปลอดภัย 100%ใช้เพียง Riot ID และ Hashtag ในการเติม เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ หรือจะเติมที่หน้าเว็บ richmanshop.com ได้เลย และทางร้านก็ยังเติมเกมอื่นได้อีกหลายเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apex Legends Mobile PUBG Mobile หรือว่า ROV skin ดีของมันต้องมีไม่เติมไม่ได้นะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ ใช่แล้วครับ Chamber โดน nerf ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Riot ก็ได้ออกมา confirm แล้วนะครับว่าโดน nerf แน่นอน เพราะว่านักแข่งหยิบมาเล่นเยอะเกินไป แต่ว่าครั้งนี้ออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ รวมถึงอัปเดตต่างๆ เพิ่มเติมด้วยนะครับ และข้อมูลเหล่านี้ก็มาจากเซิร์ฟ PBE หรือว่าเซิร์ฟ Public Beta Environment ที่มีให้ test เฉพาะโซนอเมริกาเหนือเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า Chamber โดน nerf อะไรกันบ้าง และมีอะไรใหม่ๆเพิ่มมาบ้างนะครับ การ slow จากสกิล Trademark รวมถึงการ slow จากการฆ่าได้ของ Ultimate Skill Tour de Force ลดลงจาก 9.5 วินาที เหลือเพียง 6 วินาทีครับ ซึ่งเหลือน้อยกว่าเดิมถึง 3.5 วินาที สกิล Headhunter หรือว่าสกิล Sheriff เพิ่มราคาจาก 100 เป็น 150 เครดิตครับ Rendezvous สกิลดีดนิ้ว Teleport หลังจากติดตั้งและดีดนิ้ว cooldown จะปรับจาก 20 เพิ่มเป็น 30 วินาทีครับ และจะ cooldown 45 วินาที ถ้าจุดวาร์ปถูกทำลาย ขนาดรัศมีจะลดลงจาก 21 เมตร เหลือเพียง 15 เมตรเท่านั้น ส่วน Ultimate Skill Tour de Force เพิ่มการใช้ Ultimate Orb ครับ จาก 7 Point เพิ่มเป็น 8 Point Orb ครับ แม้ว่าฉันจะพอใจกับสถานะปัจจุบันของ Chamber ก็ตาม ฉันคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ฉันคิดว่าความสามารถในการ teleport ทันทีหลังจากใช้ Ultimate Skill ของเขา ควรถูก nerf โดยเพิ่มการ delay นี่คือความคิดของ Valorant League Twitter นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอัปเดต damage สกิลต่างๆ ที่ออกจากตัว agent ให้เหมาะสมตามสัดส่วนของร่างกายเหมือนปืนด้วยนะครับ เช่นสกิล Overdrive ของ Neon Tour de Force ของ Chamber หรือ Blade Storm ของ Jett ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะปรับในเชิงลึกยังไง น่าจะต้องรออัปเดตกันต่อไปครับ ว่าความแตกต่างของแต่ละสกิลที่กล่าวมานั้น จะแตกต่างยังไงระหว่างที่ยิงที่หัว หรือว่ายิงที่ขา หรือว่ายิงที่ตัวครับผม ก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปนะครับ เรื่องต่อไปก็คือ Valorant Update Game Engine ครับ ซึ่งหลังจากนี้ไม่นานอาจจะนำมาซึ่งระบบต่างๆ ภายในเกมอีกมากมายครับ อาจจะเป็นระบบ replay ที่เราเรียกร้องมานานแสนนาน อาจจะเป็นระบบ Kill Cam หรือจะเป็นการเปลี่ยน UI ต่างๆ ให้ไฉไลขึ้นกว่าเดิม และสำหรับครั้งนี้ก็คือเปลี่ยนเอฟเฟกต์การเลือก agent อย่างเท่เลยครับ มันดูเท่ขึ้นจริงๆนะครับสำหรับตอนคลิกเลือกตัวเนี่ย แต่ว่าเหมือนแค่เปลี่ยนรูปเฉยๆนะ ซึ่งแบบเก่าอะตอนคลิก agent จะมีแอนิเมชันขยับ agent ด้วยครับ ผมคิดว่าแบบขยับได้เท่กว่าเยอะ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ว่าเมื่อนำเข้ามาแล้วเนี่ย การเลือกแบบเท่นี้ agent อาจจะขยับได้ และถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ผมว่ามันโคตรเฟี้ยวเลยครับ ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะยังทำงานไม่เสร็จ และ spoil มาก่อนอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับ แต่บอกเลยครับว่าเท่กว่าเดิมแน่นอน อย่างสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาครับก็เป็นระบบ emote หรือว่าอีโมจิกำลังจะเพิ่มเข้ามา แต่ว่าอีโมจิที่เพิ่มเข้ามานั้นเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 ครับ มุมมองบุคคลที่ 3 ก็คือเพื่อเราจะเห็น แต่ว่าในมุมมองของเรานั้นก็ยังเป็น FPS หรือว่า First Person Shooting เหมือนเดิม แต่ผมคิดว่าก็ถูกแล้วนะ ไม่งั้นโกงแน่นอน ถ้าสมมติเราที่เป็นผู้เล่น ได้เห็นระบบมุมมองที่ 3 ตอนที่กดระบบอีโมจิขึ้นมา แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่า Riot จะนำมาให้ใช้ฟรี หรือว่าจะต้องเสียเงินซื้อ skin อีโมจิเหมือนเกมอื่นๆ ซึ่งผมคิดว่าจะเสียหรือไม่เสีย แต่ถ้ามีระบบนี้เพิ่มเข้ามา ก็เฟี้ยวอยู่ดีครับ เพิ่มทางเลือกให้กับผู้เล่นอย่างเราๆได้มีได้มากขึ้น แต่อย่าลืมนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดดราม่า toxic อีโมจิใส่ศพขึ้นมาอีกหรือเปล่า ชุมชนเรานี่เปราะบางเสียเหลือเกินนะครับ ถ้าเกิดมีท่า twerk ขึ้นมาให้ขายแล้วทำใส่ศพขึ้นมานี่ดราม่าใส่กันอีกครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าจับตามองนะครับ และที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแก้ bug ต่างๆ ตาม step เลยครับ และผมต้องขอบอกกันเลยนะครับว่าข้อมูลชุดนี้มาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ทั้งใน Reddit และใน Twitter แต่ข้อมูลเหล่านี้ยังไม่ใช่ข้อมูล final ที่ทาง Riot จะนำมาใช้ 100% ถ้าจะมีการคลาดเคลื่อนก็มีนิดหน่อยครับ ซึ่งถ้า confirm แล้วรวมถึงวันที่ Valorant จะอัปเดตให้เราได้เล่นกัน หรือจะมีการปรับ agent คนอื่นๆ เพิ่มเติมมามากกว่านี้ ผมจะรีบทำคลิปวิดีโอแจ้งข่าวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เพื่อนๆคิดว่า Chamber โดน nerf ครั้งนี้ มีผลกับรูปเกมมากแค่ไหน โดน nerf หนักกันไปหรือเปล่า แสดงความเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวของผมนั้น ผมคิดว่ามันก็ยังโหดอยู่ดีครับ เพราะ Riot ยังไม่ได้ปรับให้ควักปืนได้ช้าลง หรือว่าปรับ fire rate ของ Headhunter หรือ Tour de Force ได้ช้าลงเลย ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าก็ยังเป็นจุดแข็งของ Chamber ได้อยู่ดีครับ และสำหรับวันนี้ผม BoonBooGaming ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ